ทำเอาชาวบ้านในพื้นที่ถึงกับผวา หลังจากที่มีภาพชายรายหนึ่งถือปืนยาวแล้วก็เดินไปมาที่นี่มีจังหวะที่ชาวบ้านเขาถือโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปไว้ชายคนนี้เล็งลำปืนไปที่ชาวบ้านทำให้ตกใจค่ะไปดูคลิปค่ะ เนี่ยค่ะจังหวะนี้หันปืนมาชี้หน้าคนที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้นี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาถ่ายไว้ขณะที่ชายคนนี้เดินถืออาวุธปืนยาวอยู่ริมถนนพร้อมกับชี้ปากกระบอกปืนหันมาที่คนถ่ายคลิป
ครับ
ก่อนที่จะเดินไปที่รถเก๋งแล้วก็นำปืนไปเก็บท้ายรถซึ่งเหตุการณ์นี้แน่นอนคุณผู้ชมว่าสร้างความตกใจสร้างความหวาดผวาให้กับคนที่พบเห็นอย่างมากนะคะเนี่ย้เดินไปมาคนที่เขามาทางเดียวกันด้วยเนี่ยคือเขาไม่เห็นไงก็ไม่ตกใจสักเท่าไหร่แต่คนที่เขาอยู่ตรงข้ามมันเห็นชัดเจนนะคุณผู้ชม
โอ ครับแล้วปืนเนี่ยโอ้โหถืออย่างเงี้ยจังก้าอยู่กลางถนนแบบนี้
โอ้โหแล้วไปเอามาจากไหน
ขณะที่พลเมืองดีที่เป็นชายอายุ30ปีนะครับและเป็นคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยบอกว่าตอนนั้นยอมรับเลยนะว่าตกใจแล้วก็กลัวมากเพราะชายคนนี้เนี่ยไม่ได้ถือปืนเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
ตะโกนโหวกเวกโวยวายด้วยแล้วจังหวะหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ชี้ปืนไปยังรถที่ขับผ่านไปผ่านมาเขายังชี้ปืนมาที่ตนที่เป็นคนถ่ายคลิปด้วยแต่ตัวเองเนี่ยตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจดีกว่าครับ
เขากำลังตะโกนโวยวายถือปืนแล้วก็ชี้ไปที่รถที่สัญจรไปมา ครับผม ในขณะที่ผมถ่ายคลิปเขาก็ยังชี้ปืนมาที่ ผม
แล้วตอนนั้นส่วนตัวน้องเองมีความรู้สึกอะไรยังไงตอนเขาชี้ปืนมา
ตกใจครับตกใจหวาดกลัว ครับผมสะเทือน
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสภ.หาดใหญ่ได้เข้าจับกุมตัวชายคนดังกล่าวแล้วนะคะไปจับตัวได้ที่บ้านพักพร้อมกับอาวุธปืนยาวแบล็งกัน2กระบอกเสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุและรถยนต์1คันทั้งนี้จากการตรวจสอบพบผู้ก่อเหตุเป็นผู้ป่วยจิตเวชโดยทางครอบครัวผู้ก่อเหตุรับปากบอกว่าหลังจากนี้จะดูแลอย่างใกล้ชิดจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกเบื้องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาทำให้ผู้อื่นหวาดกลัวด้านพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจรองผู้บังคับบัญชาภาค 9 เผยว่าเหตุการณ์นี้ต้องขอขอบคุณพลเมืองดีที่ถ่ายคลิปเอาไว้และไม่กล้าเข้าแจ้งความกับตำรวจซึ่งหลังจากนี้จะเสนอชื่อรับรางวัลของตำรวจภูธรภาคซึ่งจะเป็นตัวอย่างที่ดีของพลเมืองดีต่อไปนะคะ
มัน
คือถึงแม้จะกลัวนะแต่ก็ยืนถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ครับ เนี่ยโอ้โหแล้วมันน่ากลัวนะเราเพิ่งจะเจอเหตุการณ์กราดยิงที่สยามพารากอนกันมานั่นก็เป็นแบล็งกันแต่เอาไปดัดแปลงให้ใช้กระสุนจริงยิงกระสุนจริงๆได้นะครับต้องปราบปรามกันหน่อยนี่เป็นเรื่องของความปลอดภัยของคนไทยจริงๆ
ค่ะ